รีวิวที่นี่ที่แรกเลยนะครับมาใหม่ล่าสุดเพิ่งคลอดมาเมื่อวานก็วันนี้ก็มารีวิวนะครับใส่รถจริงเลยนะด้านหลังเป็นท่อเขาเรียกท่อคู่เนาะ เป็นทรงคางหมูนะครับสองข้างนะทำให้ดูแบบบึกบึน มีชายแดงตัดนะให้มันดูเส้นสายเยอะขึ้นนะครับท้ายมันก็ดูใหญ่นะดูใหญ่ดูคันแบบใหญ่ๆแน่นๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ วี สาม ใหม่ล่าสุดสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วเป็น Xpander ลูกค้าที่ออกไปแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งสั่งจองใส่เพิ่มได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้พามาดูเจ้า Xpander Cross ปี ยี่สิบสาม นะครับตอนนี้มากับชุดแต่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Sport Rider M วี สาม นะครับ วี สาม ใหม่ล่าสุดนะ รีวิวที่นี่ที่แรกเลยนะครับมาใหม่ล่าสุดเพิ่งคลอดมาเมื่อวานก็วันนี้ก็มารีวิวนะครับใส่รถจริงเลยนะ หลายคนจะเรียกว่า วี สาม อาจจะเข้าใจยากมินิอัลพาร์ดสังเกตสังเกต กระจังหน้ามินิอัลพาร์ดนะครับจะเป็นซี่ๆลงมาเหมือนอัลพาร์ดน้อยนะครับก็ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีตัวนี้ Daylight มีไฟ Daylight มาให้ด้วยนะของเดิมก็มี Daylight มานะนะครับเพราะฉะนั้น Daylight จะเป็นสองตัวกระจังหน้าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแบบอัลพาร์ดนะครับแล้วก็ สัญลักษณ์โลโก้มิตซูบิชินะครับมีมาให้เลยนะ สัญลักษณ์ Sport Rider เอ็ม วี สาม นะครับมีมานะ พามาดูด้านข้างตัวนี้ วี สาม มาใหม่นะ ด้านข้างจะใส่มาด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างมีมาด้วยนะสเกิร์ตข้าง ส่วนอันนี้เป็นเดิมนะ อันนี้เป็นเดิมของตัวรถนะครับอ่ะพามาดูด้านหลัง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นสี่ชิ้นนะครับรอบคันนะด้านหลัง ด้านหลังเป็นท่อเขาเรียกท่อหลอกท่อคู่เนาะ เป็นทรงคางหมูนะครับสองข้างนะ ทำให้ดูแบบบึกบึนนะแล้วก็ มีชายแดงตัดนะให้มันดูเส้นสายเยอะขึ้นนะครับท้ายมันก็ดูใหญ่นะดูใหญ่ดูคันแบบใหญ่ๆแน่นๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ วี สาม ใหม่ล่าสุดสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วเป็น Xpander ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วแต่นะครับหรือ Xpander GT รุ่นนี้ใส่ได้หมดนะครับ Xpander นะครับลูกค้าที่ออกไปแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งสั่งจองใส่เพิ่มได้นะครับส่วนรถใหม่ทุกคันเราแถมให้ฟรีหมดเลยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาครับ NKC Motor รัตนาธิเบศร์นะครับขอบคุณครับ